สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจิ๊ดจะให้ดู มะม่วงเขียวเสวยต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยปลูกด้วยเมล็ดนะ อายุเขาน่าจะประมาณ10ปีแล้วค่ะ 10ปีแล้วแต่ต้นเขาไม่โตนะ ได้แค่นี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะ ไม่เคยมีใครย่ามกลายเข้ามานะคะ ก็คือว่าให้เขาเช่าที่ทำไร่อ้อยเนาะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วเนาะว่าให้เขาเช่าที่ทำไร่อ้อยนะคะ ตัวเองก็ ไม่ได้เข้ามาดูอะไรเลยนะคะ เกือบ10ปีแล้วนะคะ ส่วนมะม่วงต้นนี้เนี่ย ก็คือพ่อเอาเมล็ดมาหยอดเอาไว้เนาะ10ปีเขาก็ได้แค่นี้ค่ะ ยังไม่ถึงหัวจิ๊ดเลยนะ เพราะอะไรก็เพราะว่า เขาโดนบังไปหมดเลยค่ะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นหนองน้ำเก่านะ มันจะเป็นหนองน้ำน้อยที่พ่อเอาจอบขุดไว้เป็นรูปตัว L ลึก2เมตรนะคะ ที่จิ๊ดเคยบอกเอาไว้เนาะ อาจจะพูดบ่อยหน่อยนะคะ สำหรับคนใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาเนาะ แล้วพ่อก็เอามาปลูกเอาไว้ แล้วมันก็จะมีทั้งต้นกล้วย แล้วก็ทั้งต้นหญ้าที่เป็นหญ้าปล้องหญ้าขนๆที่แบบต้นใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็อีกหลายๆหญ้าเลยนะ พอตรงนี้มันก็จะรกมาก เพราะว่า ไม่มีใครเข้ามานะ ลุงที่เขาทำไร่อ้อยอะเขาก็ทำแค่ตรงนั้นน่ะ คือตรงเนี้ยเขาก็จะไม่เข้ามาเลยเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะปล่อยให้รกเลย ก็เลยโดนบังไปหมดทุกอย่าง เขาก็เลยไม่โตนะคะ ก็เลยอยู่แค่นี้แหละ แต่ทีนี้ ตอนนี้จิ๊ดเห็นเขาแตกยอดอะ <laughs> อันนี้เขาแตกยอดเป็นรอบที่2แล้วนะคะ รอบแรกนะเขาแตกยอดมาแล้วตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นเวลา6โมงเย็นนะคะ 6โมงครึ่งแล้วนะ อาจจะภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าแสงมันไม่มีแล้วนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ กิ่งตรงเนี้ยเขาแตกยอดมารอบแรกนะคะ ตรงเนี้ยโดนด้วงกินไปมั้งคะ แล้วจิ๊กก็เลยตัดออก แล้วเขาก็แตก มารอบนึงแล้วนะเนี่ย แล้วทีนี้เขาโดนแมงกินค่ะ <laughs> คือแตกยอดอ่อนออกมาแล้วก็โดนแมงกิน แล้วทีนี้จิ๊ดเห็นว่ามีแมลงมากินใช่ไหม จิ๊ดก็เลยไปทำน้ำหมักไล่แมลงค่ะ ที่จิ๊ดลงคลิปเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ หลายวันต่อมาช่อนี้ก็แตกนะ ช่อนี้ก็แตกไล่กันมา จิ๊ดก็เลยได้ฉีดช่อนี้มันก็เลยเหลือค่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆช่ออยู่ข้างล่างนะคะ จิ๊ดก็ฉีดไป เขาก็ยังเหลืออยู่นะ กิ่งเนี้ยแตกเป็นครั้งที่2 หลังจากที่โดนแมลงกินไปแล้วครั้งแรก อันนี้เป็นครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวจิ๊ดจะฉีดดักเอาไว้เลย แล้วทีนี้มันก็มีหลายๆช่อนะที่เขาขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนๆเนี่ยท่านผู้ชมค่ะเยอะมากเลย เห็นเขาแตกยอดออกมาใหม่อย่างนี้แล้วมันแบบ <laughs> มันดีใจอ่ะ มันแบบ มีความสุขอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย คือเหมือนว่า จีก็ไม่รู้นะว่าตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาแตกยอดมากน้อยแค่ไหน เพราะต้นเขาอยู่แค่นี้เองนะคะ เรากลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราแล้ว จีก็ถางหญ้าออกใช่ไหม แล้วก็เอาดินมากลบโคนต้นเอาไว้ แล้วก็เอา ใบกล้วยค่ะ แล้วก็เอาขี้หมูใส่ไป ถ้วย2ถ้วยนี่แหละมั้งคะแต่ยังไม่ได้ใส่ขี้วัวว่าจะเอาขี้วัวมาใส่อีกอยู่นะ เนี่ยแล้วเขาก็พอมีฝนมาเขาก็แตกยอดนะคะ คราวนี้แตกเยอะเลยอะคิดว่าเขาน่าจะไม่เคยแตกเยอะขนาดนี้เนาะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะได้แสงเนาะ เพิ่งจะได้แสงได้ปุ๋ยได้ดินอะไรไป ก็เลยแตกยอด แต่ก็ไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่าต้นนี้จะต้องได้กินลูกนะ เพราะว่า <laughs> มันปลูกจากเมล็ดอะเนาะ แต่ก็คือเห็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะเนี่ย เห็นเขาแตกยอดเยอะไงเนี่ยเต็มต้นเลย อ่ะเดี๋ยวจีจะฉีดน้ำหมักไล่แมลง สูตรนี้ที่ทำ ฉีดดักไว้เลยนะคะ <laughs> กลัวไม่รอดไง กลัวไม่เหลือ ก็คือนอกจากยอดมะม่วงแล้วเนี่ย เจ้าแมลงเขายังไปกินยอดมะกอกน้ำ ยอดมะม่วงของที่ซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็มียอดสาธรด้วย วันไหนที่ฉีดอ่ะเขาก็จะไม่มานะคะแมลง พอวันต่อมาลองไม่ฉีดเขาก็มานะ แต่ทีนี้หลังๆจี้ก็เลยฉีดบ่อยหน่อยค่ะ ฉีดบ่อยๆเข้าทีนี้เขาก็เลยไม่ค่อยมาแล้วนะ แต่ก็คิดว่าคราวนี้จะฉีดดักเอาไว้อีกนะ กลัวเขามาเหมือนกัน ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดนานแล้วเนี่ย เห็นเขาแตกยอดใหม่ก็เลยจะมาฉีดอีกที จะบอกว่าสูตรนี้ใช้ดีใช้เด็ดจริงๆเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆต้องลองทำเองนะคะ ต้องลองทำใช้ดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อที่จิ๊ดพูดนะคะ ลองดูอยากให้ลองจริงๆค่ะ สูตรนี้มันเด็ดจริงๆอะ่ะ คือแมลงหายไปเลยอะ่ะ ไม่มาใกล้นะคะ วันที่เราฉีดนะ แล้วถ้าเราฉีดบ่อยๆอ่ะ เขาจะรู้นะ เขาจำกลิ่นได้เปล่าไม่รู้ เขาก็จะรู้ เขาก็จะไม่มาใกล้เลยนะคะ แต่จิ๊ดก็จะฉีดดักเอาไว้เลย จะกลิ่นนี่ เพื่อนๆ <laughs> กลิ่นเข้าปากเข้าคอจีแล้ว กลิ่นนี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแมลงถึงกระเจิงไปหมดเลยเนาะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆจิ๊ดลงคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูได้นะคะ ใครจำสูตรจำส่วนผสมไม่ได้ก็เข้าไปดูใหม่ได้นะ อยากให้ลองจริงค่ะสูตรนี้เนี่ย แมลงหายหนีกระเจิงไปหมดเลย นี่ งั้นเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ